โอ้โห มีเลือกคิดด้วยเหรอ โอ้อะไรวะเนี่ย อะไร เอาละผมขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผม Minecraft ในส่วนของ Q คามในมินิเกมที่มี Survival Game Survival โอ้โห ไม่ได้ห่านอะไรเลยค่ะ โอ้โห เห็ด เห็ดเนาะเห็ด โอ้ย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 ด่านอะไรดันเห็ดแล้วเนี่ย โหผมเกลียดมากเลย ผมไม่เคยเล่นหรอกนะ แต่ผมเกลียดเพราะว่า มันแดงๆไงไม่มีใครตามมานะ โอเค เยี่ยมไปเลย เอฟเฟกต์ฆ่ามึงดังไปนะ โอ้โห แล้วหิวง่ายมาก โอ้โห แล้วหิวมันง่ายแบบมากๆอ่ะ แล้วมีกล่องให้กูไหมเนี่ย เอาไม่มีอีกเวรกรรม มีกล่องให้กูไหมเนี่ย สรุปคือยังไง ต้องขุดของคราฟหรือไง อะไรของมันวะเนี่ย โอ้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  no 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 โอเค ตรงนี้มีกล่องมันเจอกล่องแล้วแต่กูยังไม่เจอกล่องเลย ประเด็นคือกูจะทำยังไงดี โอ้โห แล้วกล่องดาบมันยังโหดเลยอะ โอ้โห กูวิ่งไม่ได้แล้วค่ะ โอ้โห แล้วมันมีอะไรบ้างในตัวไปแล้วนี่ว่า โซแซดสดๆหยุดไม่อยู่ โอ้โห เฮ้ย อย่างน้อยก็มีปลากิน อย่างน้อยก็มีปลากิน โอเคแวบแวบ โอ้กองแวบโอ้ iron sword thank you Hello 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 โอ้โห เอฟเฟกต์ฆ่ามึงแบบ สุดโฉด สุดโฉด โฉดมากๆ บอกเลย ว่าโฉดมากๆ ผมมากๆเลย ผมรู้สึกว่าผมเห็นคนหนึ่งคนหนึ่งมาอยู่ฝั่งนู้น มันต้องวิ่งแล้วมันต้องไอ้นี่แน่เลย มันต้องมาอยู่ฝั่งนี้แน่นอน ตรงนี้ใช่ไหมที่มันได้ดาบเหล็กไปหรือว่า ผมละเมอเพ้อตดหรือเปล่า เฮ้ยผมว่ามันน่าจะใช่สิ แล้วเลเวลห่านอะไรตั้งเยอะตั้งแยะวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอเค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  Hello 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 bye hello bye hello bye โอเค yep yep โอเค เราว่าน่าจะนี่ได้อยู่ คือแบบว่าอันนี้เป็น survival game จริงๆนะฮะ survival game จริงๆ เป็น survival game นะฮะ ดาบ enchant เมื่อกี้มันไม่ได้ enchant ใช่ไหม โอ้โหทางนั้น ไอคนนั้นฆ่าได้1 point โอเค เฮ้ยเฮ้ย มันเห็นชื่อเดี๋ยวผมคิดเอง น่าจะคิดเอง คนไหนวะไอคนไหนคนไหนเมื่อกี้ ชื่อ ฮัลโหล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  โอเค and then boom and boom and boom โอเค ชุดเพชร กางเกงเหล็ก รองเท้า ดาบ sharpness บวก unbreaking โอ้จะ deathmatch แล้วเหรอ เร็วไปนะ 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 โอ้โอ้ shit โอ้โอ้ shit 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 โอ้ เฮ้ย มึงอะไรเออ เออ Woo very cool GG GG โอเคนะผมสำหรับมินิเกม Survival Game EP ที่ 2 ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะผมขอบคุณน้องๆที่รับชมมาเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ